สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับมื้อนี้ได้ซุปหน่อไม้กับทอดไก่มาได้ครับทอดปีกไก่ มาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้
แซ่บกันเด้อครับ นี่
ซุปหน่อไม้ส้ม บางคนก็เอิ้นซุปหน่อไม้ดอง
อืม
อืม
แซ่บอยู่เลยอ่ะ
เป็นไงเพิ่มแซ่บเนาะ
ครับ ไก่ อืม
อืม อากาศหิน หินของแท้มื้อนี้ อืมปีกใหญ่วะนี่
ในสุปี
<laughs> อืมผักสะระแหน่นำหนึ่ง อืม
คำใหญ่ครับ
อืมคำใหญ่เลย อืม เสียงไอ้โป่งโป่งเสียงโฟกัส <laughs> โฟกัสเป็นไข่ ไม่นิ่มแล้วเป็นไข่กัน ติดกันกับลูกไปหมด อ้าเป็นไข้หวัด ช่วงนี้อากาศมันฝนเนาะ
แม่
ฝนตกดี
แม่ติดน้องติดแต่พ่อบ่ติดเด้
อืม มันยังบ่ติดเลยจังได๋บ่ ยุ่มกันมันบ่ติดอยู่ ตอนแรกเฟรมเป็นก่อน
แม่น
ที่จริงมันเป็นต้องเป็นทั้งครอบครัวล่ะ หวัดไข้หวัด อืมอืมเสียเฟรม จุยเอา อืม อืม อืมนะ มันกินยังแซ่บ
รู้แล้ว เมนูนี้เจริญอาหาร
อืม อันนั้นกระเทียมเจียว อย่างหลายเลยหอมเจียว
เป็นมักมักหอมเจียวที่มันแถมมากับไก่ทอดเนี่ย มันแซ่บ
มันหอมเนาะ
ครับ
อืม เกลี้ยงเลย <laughs> เป็นไดหิวข้าวมาก <laughs> บ่เหลือ
หยุดอยู่แล้วล่ะ
อืมถือว่าพริกเผ็ดเลย
อืม
น้ำตาแตกได้ป่ะเนี่ย อ้อ แซ่บแท้ๆ เผ็ดแห้งเผ็ดแห้งแซ่บ
อืม เดี๋ยวฉันยำกัน
<laughs> เอาน้ำสิ เอาเด้อครับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่นิ่มเด็กเด้อครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะไว้พ้อกันมื้อหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ